สวัสดีครับ กิจกรรมบ้านอรุณผมอรุณวนัสบดีวงศ์และวันนี้นะครับในช่วงของทำเนียบร้านอาหารเจทั่วประเทศ ผมมาเดินทางมาถึงจังหวัดอ่างทอง แล้วก็มาเจอร้านอาหารนี้นะครับ และอยากจะแนะนำให้คนไทยทั่วประเทศนะฮะเมื่อเดินทางผ่านมาจังหวัดอ่างทอง แวะมานะครับ ร้านอาหารเจเทียนอ้าย แต่ว่าอยู่ที่ไหนตั้งยังไงเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เขียน
ต้องสอบถามกับเตี่ยนะครับอ่ะผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดดังๆนิดนึงเตี่ยครับร้านนี้ชื่อร้านเทียนอ้ายใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับร้านเทียนอ้าย
อ่ะ อยู่บนถนนอะไรครับ
อยู่ ถนนสายเทศบาล ทางที่จะไปวัดต้นสนครับ
วัดอะไรนะ
วัดต้นสน
วัดต้นสนเป็นทางผ่านนะฮะ
ครับทางผ่านไปวัดต้นสนเทศบาล10
แล้วก็เปิดกี่โมงครับ
เปิด6 โมง
6 โมงขายถึง
ขายถึงเย็นเลยครับ
เย็นเลยนะฮะอย่างน้อยที่สุดนะครับในจังหวัดอ่างทองก็มีร้านอาหารสะอาด
แวะ เปิดทุกวัน
ร้านอาหารเจร้านอาหารธรรมชาติ ซึ่งเอาไว้คอยบริการพี่น้องไทยทั่วประเทศเมื่อเดินทางผ่านมาจังหวัดอ่างทอง อย่าลืมนะครับ ถ้ามาไม่ถูกสามารถหาใน Google ได้นะครับ ร้านอาหารเจเทียนอ้าย หรือสอบถามที่เบอร์โทรเตี่ยทราบไหมครับเบอร์อะไร
089
089
0462
0462
898
898 ครับ
ครับผม
โทรมาสอบถามได้นะครับ
สอบถามได้ครับคุณ
แล้ววันนี้นะครับที่มาที่นี่ได้ก็ต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ประจำนะครับ
สำรอง
ผลิตภัณฑ์บ้านอรุณน้ำพริกเผาเจสูตรความสุขของคนทั่วโลก เมื่อคนทั่วโลกกินเจ คนทั่วโลกมีสุขภาพดี คนทั่วโลกก็จะมีความสุข ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ บ้านอรุณน้ำพริกเผาเจ และวันนี้นะครับ กิจกรรมบ้านอรุณช่วงทำเนียบร้านอาหารเจทั่วประเทศก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจังหวัดต่อไปและร้านต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ